สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับ เช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับการตกปลาหมายธรรมชาติครับวันนี้ เรามาตกชิงหลิวกันที่แม่น้ำวังครับ หมายเดิมที่เราเคยมาตกครั้งครับ สำหรับวันนี้ก็จะพา ตัวท็อป มาลอง ที่น้ำวังกัน วันนี้ปลาจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับว่า ช่วงน้ำลดนี้ วันนี้น้ำก็แห้งไปอีกเยอะเลยครับ ยังไงก็ลองมาลุ้นกันครับสำหรับตกปลาตัวท็อป วันนี้พาตัวท็อปมาเล่นน้ำวังกันครับ จะได้ผลหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันครับ เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ลงเหยื่อกันเลยนะครับ ก็ตกกันในสภาพน้ำตื้นครับ ประมาณสัก50 เซนครับ นะเขาใช้คันเบ็ด ปักไว้ครับปลากระสูบติดอยู่ ครับตอนนี้ก็ นั่งถังครับ ถัง ที่เคยใช้ในการตกสปิวเมื่อก่อน ก็เคลื่อนย้ายสะดวกครับไม่ต้องพกอะไรเยอะ มีนะเขามา ใส่เบ็ดไว้ ปลากระสูบติดอยู่ครับ น่าจะเป็นไส้เดือนมาใส่แล้วปลากระสูบ กินไส้เดือนครับติดอยู่ตรงนั้นครับน้าๆเขายังไม่มาเอาครับ น่าจะติดช่วงก่อนหน้าที่เราจะมาถึงครับเมื่อสักครู่ ก็มาลุ้นของเราครับน้ำก็ไหลนิดๆครับ น้ำลดลงไปเยอะเลยช่วงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นของเรากันครับ ช่วงนี้ก็ 9:20 น.ก็ลองตกกันดูสัก 2-3 ชั่วโมงครับ ดูสถานการณ์ครับถ้าปลาไม่เข้า ก็คงต้องเก็บของกลับบ้านกัน เพราะว่าน้ำแห้งค่อนข้างเยอะครับ มีตัวหรือเปล่าเนาะวันนี้ พาน้องตัวท็อปมาเที่ยวน้ำวังกัน จะได้ตัวหรือเปล่า สำคัญก็คือ ปลาจะเข้าหรือไม่นะครับ เหยื่อตกปลาก็เป็นเพียงส่วนประกอบที่จะใช้ในการดึงดูดความสนใจของปลา ก็ลองลุ้นกันดูครับ หอยเหยื่อกันนิดนึงครับหมายธรรมชาติ คงต้องใช้ระยะเวลารอคอยกันนานนิดนึง สำหรับหมายลักษณะนี้เพราะว่า ปลาจะผ่านไปผ่านมาตรงไหนบ้างเราก็ไม่แน่ใจ ปลากระสูบก็ ยังดิ้นรนอยู่ครับตอนนี้ ผ่านไปประมาณ5 นาทียังไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้ ด้านบนก็มีการ ก่อสร้างครับ อาจมีเสียงรบกวนหน่อยครับวันนี้ ย้ายจุดกันนิดนึงตามหาจุดที่ปลาอยู่ ย้ายจุดเข้าไว้ใกล้กอผักนิดนึงครับดูจะมีผลหรือไม่ ตั้งทุ่นไว้2ข้อสีครับ ตกกันแบบไม้ตายเบา เพราะน้ำไม่ค่อยไหลแรงเท่าไหร่ ก็น่าจะยังใช้ได้ผลอยู่10 นาทีผ่านไป ทุ่นยังนิ่งสนิทอยู่เลย ลองย้ายจุดกันนิดนึงครับ พอจะมีอาการครับตอนนี้ ลากแล้ว รออะไรครับโอ้โห โอ้ปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ สวยครับ สวยเลย ปลาแก้มช้ำครับ ครับแต้มแรกครับ ปลาแก้มช้ำครับอ้วนเลย เหยื่อตกปลาตัวท็อป มาเที่ยวน้ำวังได้ผลครับกับปลาเล็กปลาน้อย โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ เมื่อกี้จะเห็นเม็ดฟองเล็กๆเข้ามาครับ เป็นแก้มช้ำตัวอ้วนเลย มีตัวต่อไปอีกหรือเปล่าเนาะ ก็ถือว่าเป็นการตกปลาเล่นๆเพลินๆครับวันนี้ เช้านี้แดดก็มาด้านหลังเราครับ สักประมาณสัก 10 โมงครับ ก็จะร่มรื่นครับบริเวณนี้ นั่งสบายๆไปจนถึง ช่วงเที่ยงครับ เห็นมีเม็ดฟองอากาศผุดขึ้นมาอีกแล้วครับ 2-3 เม็ด น่าจะมีตัวอยู่ มีอาการครับมีอาการ ทุ่นไหลมาครับทุ่นไหลมานิดนึง ปลาอะไรเอ่ย ปลาทุ่นไหลมานิดนึง ได้ลุ้นหรือเปล่าเนาะ มีเม็ดฟองอากาศขึ้นแถวนี้ครับ ขยับจุดมานิดนึงครับ ตรงนี้น้ำตื้น เช็คเหยื่อกันหน่อยครับเช็คเหยื่อกันหน่อย ตามหมายธรรมชาติครับ เมื่อก่อนนี้เวลาตกปลาก็จะมีการ ย้ายที่ไปเรื่อยๆครับไปหาหมายตกไปเรื่อยๆ แต่ในยุคสมัยนี้ไม่ค่อยย้ายหมายกัน เป้าหมาย นั่งตรงไหนก็นั่งจุดนั้น พอมีอาการอยู่ครับยกขึ้นมานิดนึงครับ มีฟองอากาศผุดขึ้นมาบริเวณทุ่น เป็นมีอาการยกนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นปลาเล็ก เรารอลุ้นกันครับวันนี้จะเจอปลาอะไรบ้าง เท่าที่เจอมาก็มี ปลาดุกปลากระมัง ปลาสร้อย เข้ามาบริเวณแถวนี้ แถวนี้ก็ปลาช่อนก็ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน กอหญ้าครับ กัด ลูกปลาอะไรบ้าง ได้ยินเสียงอยู่บ่อยๆปลาดุกก็ อยู่ใน กอผักครับ แต่จะออกมาข้างนอกหรือเปล่าจะออกมากินเหยื่อหรือเปล่าวันนี้ต้องลุ้นกัน พยายามอ่อยเหยื่อไว้เรื่อยๆครับ เหยื่อเรียกปลาเข้ามาบ้าง อีก5 นาที 10 โมง จากการสังเกตสภาพหมายปลาไม่ค่อยเข้าครับวันนี้ไม่ค่อยเห็นเม็ดฟองอากาศ เม็ดปลาไม่ค่อยมีเลย น้ำคงจะแห้งไปเยอะครับ ทำให้ปลาเข้ายาก พอตกกันนี่ก็ลึกประมาณสัก50 เซนครับน้ำ ลองย้ายจุดกันดูครับ ทุ่นเดินหรือเปล่า ทุ่นมีลักษณะอาการเดินครับเดินไปด้านข้างไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วโอ้โห ปลาสร้อยครับ ปลาสร้อย ปลาสร้อยขนาด เล็ก อาจจะลอด ดูกระชังไปได้ ใส่ไว้ในกระชังไว้ก่อนครับ กินแล้วพาทุ่นเดิน เห็นมีเม็ดฟองอากาศขึ้นแถวๆทุ่นบ้างก็ ใจชื้นขึ้นมาบ้างครับ น่าจะได้ลุ้น กับปลาเล็กกันอีกต่อไป เผื่อบางทีโชคดีฟลุก ปลาดุกปลากระมังไซส์ใหญ่ๆหน่อยมากินเหยื่อ พอได้ทอดบ้างทุ่นยกครับตอกครับ ยกยกตอกตอกยังไม่ไปครับ ไปหรือยัง ทุ่นไหลมา อาจจะมีปลามา เล็มเหยื่อครับตอนนี้ ยังไม่มีอาการต่อไปนะครับ ทุ่นไหลมาทางนี้ นิดนึง ตอกแล้วยกตอกแล้วยกแล้วก็ ทุ่นไหลมาตรงจุดนี้ครับ ยังไม่มีอาการต่อไป เป็นปลาเล็กปลาน้อย เล็มเหยื่อทำให้เหยื่อ เคลื่อนที่มาจุดนี้ เช็คเหยื่อกันดูหน่อย ยกขึ้นครับ ตอกแล้วครับไปหรือเปล่า ไปหรือเปล่าครับไปหรือเปล่าตอกครับตอก ยกโอ้โห ไม่ติด น่าจะเป็นปลาเล็ก ลุ้นกันใหม่ ปลาอะไรเนาะ ตอกอีกแล้วมีอาการแล้วครับตอกแล้วครับยกแล้วครับ ลากครับโอ้โห ไม่โดน เอาใหม่ครับเอาใหม่ น่าจะเป็นปลาเล็กครับ เอาแล้วครับยกครับจมหรือเปล่าโอ้โหยกขึ้นมาสูงเลย ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรเนาะ ตอกครับ ตอกเบาๆ แมงปอก็มาเกาะหางทุ่นอีก เอาละครับ ลากนิดนิดลากครับไปหรือเปล่า ยังไม่ไปไหน เอา ยังไงต่อ เอา ตอกเบาๆมาทางนี้แล้วไหลมาทางนี้แล้ว มีอาการต่ออีกหรือเปล่า มีเม็ดฟองผุดขึ้นมา ตามเหยื่อมาหรือเปล่ายกครับยก โดนแล้วโอ้โห เป็นปลาสร้อยอีกแล้ว หลุดครับหลุด เอาแล้วครับลากไปอีกแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว มีไซส์ครับมีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับ มีไซส์ครับโอ้โห มีไซส์ครับสวยครับ ปลาดุกครับนะ สวยเลย ครับเป็นปลาดุกไซส์สวยเลยครับตัวนี้ โอ้ นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว ปลาดุกครับ ไซส์สวยครับ เหยื่อตกปลาตัวท็อปมาเที่ยวน้ำวังได้ผลครับวันนี้ ช่วงนี้ก็ดู ปลากระสูบติดเบ็ดครับ ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เรามาถึงครับ9 โมงกว่าตอนนี้ 10:20 น.ครับ ได้ปลาดุกเพิ่มมาอีก1 แต้มกินลึกไปนิดนึง ยังไงเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อครับ กับสภาพหมายนี้ ลุ้นกันใหม่ โอ้โห ทุ่นเลื่อนครับทุ่นเลื่อน ทุ่นอยู่ไหนเนาะ มีแต้มเพิ่มอีกหรือเปล่า ได้ปลาดุกไซส์งามๆมาอีกหนึ่งแต้ม ก็มาดูอาการทุ่นจากหมายธรรมชาติกันบ้างครับ กินแล้วก็ลากลากไป บางตัวก็กินลึก ช่วงนี้หมายที่ธรรมชาติอ่างเก็บน้ำนี่ ยังมีปริมาณน้ำค่อนข้างจะเยอะครับ น้ำขึ้นสูง ยังออกไปตกไม่ได้ครับ เพราะว่าบริเวณที่เราจะนั่งตกไม่มีครับ น้ำท่วมหมดต้องรอให้น้ำลดระดับสักระยะหนึ่ง ช่วงนี้ก็ติดตามกันตามบ่อเหมาบ้าง ไปดูบรรยากาศของบ่อตกปลาบ่อเหมาดูน้าๆเขาตกปลาหาดูวิธีการศึกษาประสบการณ์ของน้าๆเขาดูครับว่าวิธีการตกปลาบ่อเหมา เป็นอย่างไรกันบ้าง ตอกแล้วครับ ตอกแล้วปลาอะไร ยก ยก เดินแล้ว โอ้ปลาหมอ ปลาหมอครับปลาหมอไซส์สวยเลย กินลึกอีกแล้ว ปลาหมอครับ ก็จับจีบกันแบบนี้ครับ ตกเหมือนกับ เราตกบ่อ หรือว่าตกตามอ่างธรรมชาติครับ อาหารก็จับจีบบ้าง เป็นฝุ่นบ้าง นวดนิ่มบ้างนะครับ แล้วแต่ปรับไปตามสภาพตามสถานการณ์ดูอาการทุ่นกันต่อครับ ตอกครับ แมงปอก็มาเกาะแมงปอตัวเดิม มาเกาะหางทุ่นอีกแล้ว กี้ทุ่นมีอาการตอกแป๊บหนึ่ง เช็คเหยื่อกันหน่อย 10:30 โอ้โห เม็ดฟองอากาศ ออกแถวๆข้างๆทุ่น ประมาณสัก1 ฟุต เยอะเลย จะเลาะด้านข้างหรือเปล่า หาเหยื่อไม่เจอครับตอนนี้ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ หมายธรรมชาติก็เป็นแบบนี้ครับ บางทีสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ก็มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ลองย้ายจุดกันนิดนึงครับ แมลงปอเจ้าถิ่นครับเกาะหางทุ่นอีกแล้ว โอ้มีเม็ดขึ้นแถวนี้เลย ลุ้นกันครับตอกแล้ว ตอกแล้วครับ ไปหรือยังครับไปหรือยัง ไปแล้วครับโอ้โห ปลาสร้อย ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ลุ้นกันใหม่ ปลาสร้อยไซส์พอทอดครับ ทอดกรอบๆ เม็ดขึ้นเยอะเลยเมื่อกี้ไม่รู้ปลาอะไร โดนปลาสร้อยสักก่อน อีก10 นาที 11 โมง พอได้วัดเพลินๆครับวันนี้ หน่อยเหยื่อกันนิดนึง เรียกฝูงปลา เผื่อจะได้ผล ไม่มีอาการเลย เก็บของกลับบ้านกันดีกว่าครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บของกลับบ้านกันครับ ปลาไม่ค่อยกินเหยื่อแล้ว ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ พอสมควร สำหรับ การพาเหยื่อตกปลาตัวท็อปมาเที่ยวแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจครับได้วัดปลากันอยู่ก็พอได้ทอดได้ทำอาหารมื้อเย็นกันครับวันนี้ท้ายนี้ครับด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่าน ช่วงนี้ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ ยังไงแล้วออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนพลุกพล่านเว้นระยะห่างอย่างน้อย2 เมตร จะต้องวัตถุสิ่งของใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาด้วยคันชิงหลิวหมายธรรมชาติ และบ่อตกปลาในคลิปต่อๆไปด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ สุดยอด เดี๋ยวเราดูผลงานกันครับ ครับกับผลงานเล็กๆน้อยๆครับ พอได้ทำอาหารกิน ปลาดุกไซส์สวย1ตัวนอกนั้นก็เป็นปลาสร้อยกับปลาแก้มช้ำ แล้วก็ปลาหมอครับวันนี้ ได้ไม่เยอะครับ ได้นิดหน่อย พอทำกับข้าวครับ5ตัว ยังไงแล้วก็โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ